พ่ออุทิศก็ดีดีมื้อนี้ หัวแม่พิมพ์บ่สำบาย ไปถอนฟันมากอะ ผูกเปให้แล้ว ผูกเปแขนเปให้แล้วครั้งหนึ่งในชีวิตบ่เคยมีเปนอนนำเขา แขนเปให้แม่พิมพ์นอนละ นี่สำบายแต่เนาะบาน มื้ออื่นนี่แม่พิมพ์ก็จะไปตามตัวเลขนำพ่อจำเนาะค่ะนำพ่อจำให้นำผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าน้องชายอยู่ ที่ว่าพ่อเพิ่นเสียนั่นก็เพิ่นว่าเดี๋ยวให้ให้ขออีกก่อน ขอก่อนเอื้อยพิมพ์เอ้ยว่าซั่นเดี๋ยวจะบอกดอก ใกล้ๆมื้อนี่ละตามมาอีกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่หมอนแม่หมอนเฮานี่ก็ คือสิแม่นเพิ่นฟันธงให้เลยเด้อค่ะตัวนี้ ค่ะพ่อจารย์มาเยี่ยมแม่พิมพ์เด้อค่ะเด้อเพิ่นมาบอกข่าวดี
เอาผู้ใดล่ะบอกเขาผู้ใด
<laughs> เพิ่นมาบอกข่าวดีเพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นว่าซั่น ฝันว่าจังไดเนาะคือสิฝันแม่นแท้เนาะบาดพ่อจารย์ ไปอยู่ทงอยู่ทา
ฝันเห็นผู้หญิงสองคนมาหาเมื่อคืน
เอ้า แม่นบ่จ้ะ
ไปนอนอยู่ตปต
โอ้
เจ้ากวนนี่ฝันว่าผีอำที่เกือบตาย
อืม
เมื่อคืนนี่ฝันว่าผู้หญิงมาหาสองคน
เอาคือสิมาบอกสู่บอกลาบน้องนุ่งแต่เนาะบาด
เอาคิดเอาเพราะ ไว้บอกว่าตอนนี้ละ
<laughs>
ตอนนี้ผู้ถามนี่ แต่ว่าเสี่ยวกวนถึงไว้เกือบตายวะ
อืม ไปอันอยู่ย่ามอยู่เว้นเฮานี่บ่จ้ะ
นะ
เพิ่นก็เลยมาอันอำมาติ
มาอ่ำ
เอาธรรมดาที่มาอำอยู่จังซั่น ก็เจ้าบอกเลขแม่นๆเด้อพ่อจารย์ ก็เจ้าบอกถือเห็นบ่ที่เฮาอัน ได้ข้าวหั่นน่ะถือคนสามตัวเขาเจ้าถือรวยเบิดพ่อจารย์อันเพิ่นมาบอกเลขบ่บัดนี้เว้าสู่ฟังเร็วๆ เอฟ ซี แงงหูฟังแล้วนี่ <laughs> คันเว้าเรื่องนี่มันมันเขาจ้ะ
เอ้เนาะ ก็จะว่าฝันแต่เห็นผู้หญิงสหาสองคนขึ้นนี่ย่างอ้อมคางอ้อมเดียวอยู่หั่นละ
อืม อืม
ก็เลยเสด็จขึ้นมาเกือบจำบ่ได้
แต่ว่ารอบก่อนน่ะพ่อจารย์มันน่าสนใจมีมีเขาจะบอกเลยบ่ที่ว่ามาอีหยังก่อนล่ะ
บ่บ่
มาสะกิดค่ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ มานั่งเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังอยู่เอ้า กูฝันไปตัวคือเป็นจังไดวะ ขิ้งจนแข็งเนาะเกือบใจขาด
เป็น เป็นผีบ่จ้ะเป็นผีผู้หญิงหรือผู้ชาย
บ่เห็น
บ่เห็นเลยบ่
อืม
มาอำเลยบ่จ้ะ
มาอำเส้นอำมือพี่อำเฮาตะกอนนั่นนี่
อืม
บัดวังวัน ไอ้หมู่เก่าวังวันสีวังหมู่ก้อนนี่ก็ไปอำพยาบาลอีก
จ้ะ อืม
อยู่เตียงอันเดียวกันละ
บ่ มีเบอร์บ่เตียงอยู่หั่น
บ่จาก
บ่ โอ้ยหัวที่มันออกเกตสองอ่ะล่ะมันก็สิแม่นตัวนั้นล่ะเนาะ ค่ะนี่ล่ะพ่ออันพ่อจำบ้านยาคือกันเด้อนี่มีแต่บ่แม่นมีแต่พ่อจำบ้านทงฝนเด้อค่ะอันนี้บ้านยาเฮาเด้อพ่อจำบ้านยาบ้านแม่พิมพ์นี่ล่ะค่ะพ่อจำเพิ่นฝันดีเนาะเพิ่นเลยมาบอกโศกน้องนุ่งทั้งมาแผ่บุญกฐินเป็นบุญมื้อใดก็จะพ่อจำ
ใช้ขนหัวลูก วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ซอยกันเด้อ
อืมจ้ะ
เห็ดเด็กหรือมาเห็ดมาเห็ดสร้างซอยกัน
เวลาอยากมากินมาทานก็มาเนาะพ่อเนาะ
มาวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมือวันที่ยี่สิบแปดเป็นมือทอด
จ้ะ อืมจ้ะ มาก็สิได้โศกน้ำพอเฮาเด้อนี่ เอฟ ซี นี่เด้อพอจำฝันดี ฝันได้แล้วเด้อนี่เพิ่นเลยให้ เอฟ ซี เด้อนี่ให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นตีเป็นตัวนี้แล้วเพิ่นถือเลขดูๆได้ไหมสมเฮาก็ได้
อืม
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อจานเด้อ
ครับ
จ้า โอ้ยคือสิโศกสิมานเถอะเนาะบ้านนี้ อยู่ดีๆก็มีผู้มาเล่าความฝันให้ฟังพอจำเฮาคือกัน โศกให้มานำพ่อจำเฮาเด้อเพิ่นมาให้โศกหอเทือนเนาะค่ะเนาะ อยากให้ บุญกฐินเฮา สมบูรณ์บ่จะมาบอกเลข เอฟ ซี ให้ถือนำเพิ่น เดี๋ยวพิมพ์กับพ่ออุทิศก็จังซี่ล่ะค่ะบ่อึดแต่ผู้สิมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ โอ้ดอกไม้ก็มีแต่งามๆเด้อ เอฟ ซี เด้อนี่ ทั้งเฮาจะถือเลขทั้งอันได้ภาพสวยๆฝากกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ดีใจหลายๆแม่พิมพ์ก็ได้พ่อจานเพิ่นมาเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นฝัน ฝันดีเพิ่นเลยตีเลขออกมาให้จังซั่นเนาะ ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยนี่เด้อค่ะ ยังว่าพ่อจำเพิ่นมาเก็บบุญกฐินเนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์ได้บริจาคซอยเพิ่นห้าร้อยบาทจ้ะ เพิ่นก็เลยบอกโศกบอกลาภต่อบุญเฮา เพิ่นฝันว่าผู้หญิงสองคน มาว่าซั่น คือบอกว่ามาจังไดบุล่ะก็เลยสะดุ้งตื่นกะสอเล่าก็บ่รู้คือกัน <laughs> แต่ว่าหากรเพิ่นก็ไปนอนอยู่อบตเพิ่นก็ว่าผีมาอำเพิ่นเนาะค่ะเนาะอยู่เตียง แล้วเลขมันก็ออกเจ็ดสองนั่นล่ะค่ะ นอนอยู่เตียงผีมาอำว่าซั่น แต่ว่างวดนี้มันสิจังใดล่ะแม่พิมพ์ว่า ค่ะขอให้โศกหมานำพ่อจานเฮาในเด้อพ่อจำเฮาเนาะค่ะเนาะพ่อจำบรรยาแม่พิมพ์เนี่ยบ้านแม่พิมพ์นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นให้เลขแม่พิมพ์ไว้แล้วนี่ ลายจักหน้อยเด้อกระดาษทั้งฝ่าวท่านได้หากระดาษดีๆพ่อจำบ้านยาเด้อค่ะฝันว่าผู้หญิงสองคนมา มาหาเพิ่น สิเป็น ผีหลอกผีอำผู้เก่านั่นล่ะติแม่พิมพ์ว่า ทั้งฝ่าว บริสอแล้วคักจ้ะ นี่แหละค่ะ สิซื้อขึ้นซื้อลงเท่านั้นตัวสองหาสองสี่เป็นสันแล้วแม่พิมพ์ว่าหนุ ประจำ ค่ะก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ เอฟ ซี ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาเว้าสู่แม่พิมพ์ฟังแม่พิมพ์ก็เลยขอเพิ่น แล้วผู้เฒ่าเพิ่นจะฝันแม่นเนาะค่ะ ไปโศกให้หมานนำเพิ่นทุกคนเด้อค่ะเด้อ พ่อจำบ้านยาบ้านแม่พิมพ์นี่ล่ะจ้า ให้สองหาก็สองสี่ว่าซั่นสองสี่นี่แม่พิมพ์จับเอาเองดอกซื้อขึ้นซื้อลงเอาจ้า ถ้าเพิ่นให้ตัวแดงๆนี่ละสองหาเพิ่นว่าเพิ่นเขียนให้โลดเพิ่นก็บ่เว้าหยังหลายเนาะค่ะเนาะ แต่สองสี่นี่ พิมพ์ว่าซื้อลงแต้มหนึง นี่ล่ะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะให้โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ เด็กพ่อจำมาให้อยู่ฮอดเฮือนนี่ล่ะค่ะ มาเก็บบุญกฐิน ก็เลยเว้าความฝันให้แม่พิมพ์ฟังแม่พิมพ์ก็เลย ขอตัวเลขฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะขอให้เฮาร่ำรวยนำกันทุกคนค่ะถือเลขนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ